ไปดูโครงการทหารพันธุ์ดีที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างนะคะ ด้านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 และผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีค่ะ ติดตามโครงการทหารพันธุ์ดีในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางเรื่องของการเรียนรู้ขยายผลหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ ครบวงจรให้กับพี่น้องประชาชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในช่วงโควิด -19 แบบนี้ค่ะ พลตรีอดุลบุญธรรมเจริญผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 และผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามดำเนินการขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดีสู่ประชาชน ในพื้นที่ที่ผ่านการอบรมจากหน่วยทหารพันธุ์ดี กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 13 และได้แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พระราชทานจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริที่บ้านหนองคันนาหมู่ 5 ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรักจำนวน 2 รายและบ้านคลองเจริญหมู่ 12 ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์อีก 3 ราย ซึ่งสมาชิกได้ทำการเพาะปลูกนะคะ แล้วก็มีการขยายผลให้กับครอบครัวข้างเคียงภายในหมู่บ้าน โอกาสนี้ค่ะคณะได้มอบนมให้กับประชาชนและเด็กเล็กจำนวน 12 ครัวเรือน รวม 180 โหลค่ะ จากนั้นเดินทางไปตรวจเยี่ยมการอบรมขยายผลกลุ่มเกษตรกร 1 ไร่ 1 แสน บ้านน้อยร่มเย็นหมู่ 8 ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นรูปแบบของเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนิกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งทางกองกำลังสุรนารีนะคะได้สนับสนุนการขุดเจาะบ่อบาดาลและการพัฒนาปรับปรุงโครงการดังกล่าว เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง ตามแผนระยะยาวอย่างเป็นรูปธรรมอีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้แล้วก็เป็นตัวอย่างแก่เกษตรกรที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้และนำองค์ความรู้กลับไปต่อยอด ขยายผลสร้างรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ